ป่าไม่หายากจริงมีลูกคอกอยู่ฝูงนี่ว่ะ ลูกคอกมันเข้ามาไงวะ ฝูง อุ้ยกัดตัวใหญ่ด้วยอุ้ย โดน โดนใสสวย ยักยางยักยางยักยาง เฮ้ยอย่าติด เป็นโลเลย โอ้โห ขอนะตัวนี้ ยักยางครับผม มันเริ่มเลยอ่ะ โอ้โหมาไงวะ เฮ้ย ไซโลไซโล โลครับผม นี่ ฝากไปด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับใหญ่จริง นี่ครับดูศอกดิ ยาวกว่าศอกเนี่ยโหถ้าเกิดไซส์ได้เลยเนี่ยเล่นปลายาวเนี่ย อ้วนด้วยนะ พอได้เลยฝากไปด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับหนึ่งแต้มปลานามีตัวเฉยมันติดกับคลองครับเนี่ยครับ ติดกับคลอง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม <laughs> ชอบมากครับ